ไม่โต ไอ้ปลาช่อนเหรอ ปลาช่อนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยหน่อยเดียวจะหลุด เดี๋ยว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  โอ้ อ้าวหลุดเลย หลุดไปแล้วครับผม กัดเป็นเจ้ากระปอมเอครับ โอ้น้ำใส่หน้าโดนชะโดแต่ไม่โดนครับโดนปลาช่อนช่อนใหญ่ ช่อนไซส์ประมาณเกือบโลครับตัวนี้ เฉียดโลเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ากระปอมเอครับผม กะว่ามาโดนชะโดนะน้ำมันใส เหมือนจะมีใครเข้ามาก่อน โอเคครับผมฝากด้วยครับ ช่อนยักษ์ สุดยอดมากครับเดี๋ยวลองดูกันต่อ ซ้ำนะครับหมายนี้น่าจะมีหลายตัวอยู่โอเคครับผม กระปอมเอ